สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ไอ้ riff ที่ผมเพิ่งเล่นจบไปนะครับ progression ที่เพิ่งเล่นจบไปก็เป็นของมือกีตาร์ท่านหนึ่งนะ ตอนที่ผมไป search เกี่ยวกับ Neo Soul นะครับ ก็เจอเขาผมก็เลย ก๊อปนะครับเพิ่งจบก๊อปเมื่อกี้นี้แหละ <laughs> ง่ายๆเลยก๊อปเมื่อกี้นี้อะไรก็เลยมาเอามาเปิดหัวนะครับ สวยดีนะครับผม วันนี้นะครับก็อย่างที่เห็นเลยที่อย่างที่เล่นเลยคือ ผมจะพูดเกี่ยวกับ Neo Soul นะครับ Neo Soul Guitar นะ จริงๆแล้วผมเป็นมือกีตาร์นะครับ เป็นนักดนตรีที่ตกยุคนะครับ ไม่รู้จักดนตรี Neo Soul นะ จริงๆแล้วผมก็ได้เห็นมาสักพักแล้วนะครับ ผมได้เห็นมาสักพักตอนที่ผมกลับมาเล่นนะ แต่ผมคิดว่าเป็นดนตรี Jazz ดนตรี R n B นะครับผสมเป็นลูกครึ่งผสมอะไรกันประมาณนั้นนะครับผม โอเคนะครับ ครั้งนี้เรามา พูดกันเลยแล้วกันว่า ดนตรี Neo Soul มันคืออะไรนะ ในความคิดของผมนะ ดนตรี Neo Soul คือถ้าแปลตรงตัวก็ คือ Soul สมัยใหม่นะครับ Neo ใหม่ Neo Soul ก็ Soul สมัยใหม่นะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับ ก็คือความคิดของผมก็คือ R n B ผสม Jazz ตรงตัวเลย โทษนะครับ อันนี้คือความคิดของผมนะ หรือดนตรี Soul ผสม Jazz ง่ายๆเลยนะครับผม แล้วทำไมมันถึงแตกต่างจาก ดนตรีอื่นมันถึงมันรู้สึก ถ้าคนฟัง Neo Soul รู้เลยนะมันเป็นประเภทของมันอะเราสามารถ feel ได้เลยว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ย Neo Soul อะไรเงี้ยมันมันความรู้สึกนั้นได้นะครับ มีกี่ประเภทนะครับ อ่าแต่ผมจะมาบอกจุดเด่นของ Neo Soul นะ แต่ผมจะขอพูดนิดนึงแล้วกันว่า ไอ้ดนตรี Neo Soul เนี่ยมันมาจาก R n B ที่ทำไมผมถึงพูด R n B นะครับ เพราะว่าการใช้ การเล่นน่ะมันมี Hammer on Pull off เยอะนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่น อย่างเช่นอ่าอย่างเช่นเพลงนี้แล้วกัน วันที่เธอบอกลาวันที่เธอได้บอก เมื่อถึงเวลาต้องไป อะไรประมาณนี้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ อันเมื่อกี้ของปุตตเบสนะ ก็ มันจะมีการเล่นคอร์ดแล้วก็จะมีแบบ Hammer on Pull off ติดมานะครับ ติดกลิ่น R n B มานะครับ ผสมมา แล้วครั้งนี้ พอมันผสมกับ Jazz ในคอร์ด Jazz นะครับ มันก็จะกลิ่นประมาณนี้นะครับกลิ่นไอประมาณนี้นะครับผม โอเค อันนี้ในความคิดของผมนะ มันเลยเป็น Neo Soul แต่ครั้งนี้แค่ดนตรีสองอย่างเนี้มารวมกันมันเป็น Neo Soul ไหมผมว่ามันไม่เป็นนะ ความชัดเจนของ Neo Soul อันนี้คือจุดจุดเด่นของ Neo Soul เลยนะครับ ที่ผมรู้สึกได้นะ ว่าเฮ้ยเนี่ยดนตรี Neo Soul เลยก็คือหนึ่งเรื่อง sound แล้วนะ sound นี่แม่งชัดเจน sound ใสใหญ่ ใสใหญ่นะครับใสใหญ่ฟุ้งฟริ้ง <laughs> สามอย่างใสใหญ่ฟุ้งฟริ้งนะครับ sound จะแบบโทนหนาๆนิดนึง ใสๆหน่อย แล้วก็ จะฟุ้งฟริ้งนะครับ reverb หรืออะไรก็ใส่กันไปก็ว่ากันไป สวยๆหน่อย แล้วก็วิธีการเล่นนะครับ วิธีการเล่นนะครับคอร์ดนะครับคอร์ด ชัดเจนมากเรื่องคอร์ดนะครับ เรื่องของ Neo Soul เนี่ยนะชัดเจนมากก็คือ Neo Soul จะไม่เล่นคอร์ดด้านๆครับคอร์ดตรงๆอย่างเงี้ย ผมเล่น C E minor D minor นะ Neo Soul ไม่เล่นครับ Neo Soul ต้องเล่นเป็น อะไรประมาณนี้นะครับ แล้ว progression ก็มี passing เยอะนะครับ progression นะครับมี passing เยอะใช้ ชัดเจนคือใช้ ใช้ octave มาช่วยด้วยนะครับ แล้วก็ในการเล่นจะสไลด์เยอะนะครับ จะไม่มี Dirty Blues ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่ผมเห็นจะไม่มีแบบ shake ได้นะครับ แต่แบบ Big Bend นะครับ อะไรประมาณนี้ไม่มี feel นี้นะครับ ไม่มี feel นี้ แล้วจะบอกว่า Neo Soul เนี่ยจำเป็นต้องใช้สเกลเลยไหม อันนี้ผมไม่สามารถอธิบายได้นะ ผมว่ามันใช้ได้ทุกอย่างแหละ แต่ต้องให้อยู่ใน feel ของมันนะ คือ feel ใสใหญ่ฟุ้งฟริ้งนะครับ ก็คือเล่นสไลด์พอสไลด์สไลด์เยอะๆ สไลด์ฮาร์ดคอร์อะไรประมาณนั้นครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเกิดเป็น Neo Soul ก็คือความชัดเจนของมันก็มีตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกก็คือ แล้วอัพคอร์ด progression ล่ะคอร์ด progression นี่จริงๆก็มาจาก Jazz นะครับ เอางี้ดีกว่า มาจาก base จาก Jazz แหละเพราะ Jazz มันดิ้นได้เยอะนะ ผมต้องบอกอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเกิดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ อ่ะคราวนี้ผมจะลอง ลองเล่นสักนิดแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ อะไรคีย์ซีนี่แหละ จริงๆเขาจะไม่เล่นเยอะเมื่อกี้ผมเล่นออก Jazz อีกแล้วพอหลุด <laughs> หลุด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 ต้องขออภัยด้วยนะก็ประมาณนี้นะครับก็ลองเล่นเมื่อกี้ก็ลองเล่นนิดนึงก็ ผมก็ยังไม่ดีนะคือจะบอกว่ายังไงนะ ช่วงแรกๆก็ยังเข้า feel อยู่พอสักพักหลุดคือ ผมจะคุ้นเคยกับดนตรี Jazz มากกว่าดนตรีอ่า ดนตรี Neo Soul นะครับจะบอกต้องต้องบอกอย่างนั้นแล้วกันนะโอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเดี๋ยวจะไปนานกันใหญ่แล้ว แล้วหลุดกันไปใหญ่โอเคนะครับก็วันนี้ก็ เท่านี้นะครับเกี่ยวกับ Neo Soul นะครับถ้าเกิด ใคร มีความคิดยังไงช่วยแชร์ผมทิ้งนะช่วยแชร์และช่วยบอกแนะนำผมจริงนะเกี่ยวกับ Neo Soul นะผมก็ยังไม่จะบอกไง ไม่ ไม่ดีจริงอ่ะเออแบบเข้าใจเข้าใจได้แต่ว่ายัง ยังไม่ได้ จะบอกไง touching ยังไม่ได้นะยัง feeling ไม่ได้นะโอเคนะสำหรับไอ้ riff ที่ผมเล่นตอนข้างต้นนะถ้าเกิดใครอยากให้สอนนะครับบอกผมมาผมจะสอนในวิธีของผมนะผมจะสอนให้แล้วก็คลิปหน้านะผมจะโชว์วิธีการเล่น Neo Soul ในแบบของผมนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอาจจะดีหรือไม่ดีลองตามดูกันเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ